สวัสดีครับ ผมข้าวโพดจาก The 55 รีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The 55 รีวิวครับวันนี้เราอัดกันเป็นวันจันทร์เนาะ
วันจันทร์ครับผม
ก่อนนัด Boxing Day
ใช่
นัดกลางสัปดาห์หลังจากที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาศึกพรีเมียร์ลีก
ครับ อืม
อันนี้กลางสัปดาห์ก็เป็นพรีเมียร์ลีกเขาเรียกว่านัดแกะกล่องของขวัญ
ครับ ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าเราสองคนจะได้ของขวัญกันหรือเปล่า
นั่นล่ะสิ
จากนิวคาสเซิลและแมนยู
รอรอครับรอ
เพราะว่านัดล่าสุดก็ถือว่าแพ้มาทั้งคู่
ใช่
นิวคาสเซิลก็แพ้ลูตันเนาะ 1-0แมนยูก็แพ้เวสต์แฮม 2-0ไปเริ่มกันที่ฝั่งนิวคาสเซิลกันก่อน
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
นิวคาสเซิลเล่นคืนวันอังคารเนาะถือว่ามาเร็วมาก
ใช่ครับ
1 ทุ่มครึ่ง
เออค่อยยังชั่ว
ข้าวโพดไม่ต้องนอนดึกละผมนอนดึกแทน
อืม
ผมเป็นคู่ดึกสุดคู่คุณเป็นคู่แรกผมเป็นคู่สุดท้าย
<laughs> ปิด
นัดนี้นิวคาสเซิลเปิดเซนต์เจมส์พาร์คพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์
ครับผม ครับ
บอลเปลี่ยนโค้ชอีกแล้วข้าวโพด
เออ
นอตติงแฮมฟอเรสต์เพิ่งปลดทางด้านของคูเปอร์ไปเนาะแล้วก็เปลี่ยนเป็นนูโน่เอสปิริโตซันโตโอ้ชื่อเรียกยาวเหลือเกิน
ใช่ครับ อา ครับ <chuckles> เพิ่งมาจากซาอุเนาะ
เพิ่งโดนปลดจากซาอุมาจริงๆนูโน่เขาสร้างชื่อตอนทำทีมวูฟ
ครับ อ้าวใช่
แล้วก็ไปคุมสเปอร์ได้แป๊บหนึ่ง
ครับ
ก็ต้องมารอดูก็น่าจะเขาเรียกว่าฟอเรสต์ทีมก็น่าอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวนูโน่เขาอาจจะหาทีมของเขาอยู่
อา ครับ อือฮึ
ความพร้อมของนิวคาสเซิลเป็นไงบ้างครับ
โอ้โฮมีจามาล รัสเซลที่เจ็บไปครับผม
อ๋อจากนัดล่าสุดใช่ไหม
อือฮึ ครับแต่ดูอาการก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับอืม
ครับ แล้วตัวอื่นๆล่ะมีใครแบนมีใครเจ็บเพิ่มอีกไหม
มีทางโจเลงตันเนี่ยผมว่าต้องพักยาวเหมือนกันนะอืม
อืม อืมครับผม
ครับ
ก็ถือว่าโจลิงตันกลางหายไปคนหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ก็กลางก็เลยแบบการแทงบอลไปสู่ข้างหน้าเนี่ยมันมีปัญหาเลยครับ
อืม ครับ
อือฮึ
แต่ดูจากเกมที่แล้วที่ฟอเรสต์เล่น
ครับ
คุณกลัวคริสวูดไหม
Keith Wood เนี่ยแหละครับ
อดีตเด็กนิวคาสเซิล
ใช่เลยครับผม
ลูกกลางอากาศเนาะ
โอ้โฮเฮ้ย นี่ยิงบางทีไอ้ลูกแรกที่เข้าไปนี่มันยิงได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
พลังโหม่งนี่สุดยอด
ใช่เขาส่วนสูงเขาสูงอยู่แล้วผมเห็นคริสวูดแล้วผมนึกถึงเวลเวคฮอร์สเลยสมัยเวคฮอร์สยืมมาอยู่แมนยูอะรูปร่างเดียวกันเลย
ครับ ครับ <chuckles> ครับอือฮึ
เออคริสวูดแล้วเดี๋ยวคุณเจอเด็กเก่าผมด้วยแอนโทนีอีลังกา
อีลังกาเออ
อีลังกานี่ก็แบบเป็นปีกกึ่งหน้านะกระชากเข้าไปยิง
ครับ อือฮึ ครับ
ฟอเรสก็ถือว่ามีเกมจากดูจากเกมที่แล้วเขามีลูก set piece จากลูกเขาเรียกว่าต่อบอลหน้ากรอบเขตโทษค่อนข้างอันตราย
ใช่น่ากลัวนะ
บอลเร็วพอสมควรเลย
ปีกเขาก็ขึ้นแบบโอ้โฮ
อืม
ครับ
กับอีกคนนึงใครนะมอร์แกนกิบไว้ป่ะ
อ่ะคิดไว้อยู่ทางขวา
กิบไว้ก็เล่นดีเป็นตัวเปิดเกมเป็นตัวปั้นบอล่ให้ฟอเรสต์
ครับ ใช ครับ อือฮึ
อ่ะคาดการณ์11คนแรกของนิวคาสเซิลครับ
ครับคาดการณ์เป็นมาร์ตินดูบราฟกาครับผม
ครับผมเป็นประตูเนาะ
แล้วก็มีสเวนบอตแมนแล้วก็ฟานเบนชาครับ
อ่า อ๋อเพราะว่ารัสเซลเจ็บไปบอทแมนก็เลยกลับมาตัวจริงเนาะอืม
ครับ อือฮึแล้วก็ทางขวาเป็นกีฬาทิปเปียครับ
ครับผม
ทางซ้ายเป็นลีนาเมนโตครับ
อ่าไม่เอาเบิร์นลงแล้วเหรอ
เอาไว้ก่อนครับเอาไว้ก่อน
<laughs> โอเคอ่ะลิฟฟาเมนโตกลับมาเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายใหม่
ลิบราเมนโตครับ แล้วก็เป็นบรูโน่กิมาไลครับ
มิดฟิลด์ครับ บรูโน่กิมาไลเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ
แล้วก็ทางขวาครับเป็นลูอิสไมลี่
ลุยส์ไมลี่
แล้วก็เป็นยาลองสตาฟ
ลองสตาฟอ๋อลองสตาฟนี่ลงแทนโจลิงตันยาวๆเลยเนาะ
ครับผม ใช่ครับมันไม่มีแล้ว
เออหมดแล้วใช่ไหม
อืม อือฮึ
โอเคครับข้างหน้า
ครับ หน้าเนี่ยผมขอเป็นอีซักดีกว่าครับเพราะเหมือนความคมเก็บบอลอะไรอย่างงี้กลางอากาศดีกว่าแน่นอน
อ่า อืม อืม อืมอาจจะดีกว่าวิลสันในหลายๆจังหวะเนาะ
ครับ ใช่ ครับผมอาคราวที่แล้วเห็น ตัวสำรองเป็นเมอร์ฟี่มาเห็นในตัวสำรอง
อืม ครับ
ผมเอาดึงเมอร์ฟี่เข้ามาครับ
เดาว่าเอ็ดดี้ฮาวน่าจะเอาเมอร์ฟี่ลงก่อน
อืม ใช่ครับเพราะอาเมรอนนี่ความคมหายไป
อ่า อืมเหมือนหลังๆเอาเมลอนเขาฟอร์มตกลงไปเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วทางซ้ายล่ะ
อือฮึ ทางซ้ายเป็นกอร์ดอนเหมือนเดิม
อ่ากอร์ดอน
ครับ
โอเคนี่ก็คือนิวคาสเซิลอ่ะข้าวโพดสกอร์ครับ
ครับ สกอร์ครับ1-0
นิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์ไป1-0
ครับ
ต้องมารอติดตามดูกันว่าเกมนี้นิวคาสเซิลจะฟื้นจากนัดลูตันไหม
ครับผม <laughs> ได้เลย
แต่ก็ต้องบอกว่าก็อย่างที่บอกว่าฟอเรสต์ก็ถือว่ามีเกมเร็วเนาะ
ครับ
รวมถึงลูก set piece ลูกอะไรต่างๆเขาก็น่ากลัวอยู่
ไอ้ลูกโหม่งเนี่ยแหละ
เออก็ต้องระวังคริสวูดแต่รู้สึกเกมนี้ฟอเรสต์จะไม่มีโบลี่มั้งที่เป็นกองหลังตัวหลักที่โดนใบแดงนัดที่แล้ว
อาเจ็บอ้อมีแบนเอาไว้ครับ
เออโดนแบนไปโดนเหลือง2ใบ
ใช่ๆครับผม
โอเคครับนี่ฝั่งนิวคาสเซิลไปละ
ครับ อาของคุณบ้าง
แมนยูกันบ้าง
ครับ
ฟอร์มพอๆกันเกมนี้แมนยูเจอของหนักเลยเปิดบ้าน
เออหนักนะ
เหมือนกันแต่ตอนตี 3แต่ว่าเจอแอสตันวิลล่า
ครับ อือฮึ
โอ้โหนัดที่แล้วเล่นกับเวสต์แฮมยัง
ครับ
แพ้เขาเรียกว่าแพ้แบบสบายใจ แต่จริงๆก็ยัน
<chuckles>
0-0 กับอยู่แล้วนะโดนยิงนาที70กว่า
ครับ อือฮึ
เกมนี้เปิดบ้านเจอวิลล่าก็ต้องบอกว่าโอ้โหวิลล่านี่กองหน้าเร็วๆทั้งนั้น
โอ้โฮ
โอลี่วัตกิน
ใช่โอ้โฮ
เดียบี้ โอ้โหแต่ละตัว
ฟอร์มกำลังดีๆทั้งนั้นเลยอะ
ใช่ฟอร์มกำลังดีๆทั้งนั้นเลยดิออนไบเล่
ครับผม
กองกลางก็มีทั้งอะไรนะดักลาสลุย
โอ้โฮ
มีแม็กกิน
โอ้โฮ McGinn นี่ทีเด็ด
กองหลังเขามีทั้งอะไรนะเปาตอเลส
อ้าว Pau Torres
เออ
ใช่
คือแบบโอ้โหแต่ละตัวนี่แมนยูหนักๆทั้งเลยเพราะว่า
ครับ ครับ
จากข่าวล่าสุดก็ต้องบอกว่าอันนี้อัปเดตกันวันจันทร์เนาะเพราะว่าอันนี้เตะวันอังคารก็ยังไม่รู้ว่าราเฟลวารานเนี่ยจะกลับมาได้ไหม
อืม ครับ ครับ อาอืม
ยังมีอาการป่วยอยู่แต่คิดว่าน่าจะต้องฝืนลงแล้วแหละ
ครับผม
เพราะว่าให้ทางด้านของความวาร่าลงอีกนัดนึงน่าจะไม่ไหวแล้วและเกมนี้เจอวิลล่าด้วย
ครับเออใช่
วิลล่ามีแต่ตัวประสบการณ์ทั้งนั้นเลย
ถูกต้องครับ
นะครับ
ครับ
11 คนแรกของแมนยูคาดการณ์นะครับผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นโอนาน่า
ครับผม ครับ
กองหลังก็น่าจะเป็นวันบิสซาก้านะครับก็น่าจะเล่นแบ็คขวาต่อแต่จริงๆนัดนี้ดาโล่พ้นโทษแบนกลับมาแล้วแต่ก็คิดว่าน่าจะให้วันบิสซาก้าลงต่อ
ครับผม ครับ อืม ครับผม
แบ็คซ้ายก็เป็นลุคชอ
อืม
นะครับเซนเตอร์อ่ะก็น่าจะเป็นวารานกับอีแวน
อาโอเค
เพราะว่าถ้าให้คอมวาร่าลงคู่อีแวนต่อนี่ไม่น่ารอดอะเจอวิลล่า มิดฟิลด์ตรงกลาง ก็คาดว่าเทนฮากเขาคงใช้แม็กโทมิเน่คู่ไมนูเหมือนเดิมอะ
ครับ อืม
หรืออาจจะพลิกโผเป็นแม็กโทมิเน่กับอัมราบัต
อา
อาจจะลองอัมราบัตดูพันนัดที่แล้วไมนูพลาดก็ไม่รู้ว่า
อืมอา
เสียความมั่นใจหรือเปล่า
ครับผม
ส่วน playmaker คงเหมือนเดิมบรูโน่ ฟาร์นันเดสกัปตันทีม
อืม
ข้างหน้า3คนก็น่าจะเป็นกานาโชฮอยลุนแอนโทนี
ครับผม
แต่ว่าก็ต้องมารอดูว่านัดนี้แรดฟอร์ดจะได้ลงไหมเพราะว่าก็มีข่าวว่าฮอยลุนก็ป่วยเหมือนกันช่วงนี้แมนยูไม่รู้เป็นโรคอะไร
ครับ อืม
โรคติดโรงพยาบาล
ติดกันหรือเปล่า <chuckles> ครับ
ไม่ป่วยก็เจ็บมีอยู่ 2 อย่างเนาะ
ครับผม อืม
เกมนี้ก็ต้องบอกว่า เจอวิลล่าน่าจะค่อนข้างหนักเพราะว่าวิลล่าเล่นเป็น่ทีมที่เล่นค่อนข้างมาตรฐานมากแบ็คอย่างลูก้าดีหรืออะไรก็เติมค่อนข้างดีด้วย
ใช อืม ใช่
เพราะฉะนั้นแมนยูก็ต้องเขาเรียกว่า เล่นในบ้านอะ ถ้ายังต่อบอลไม่ได้เหมือนเดิมผมว่าน่าจะลำบากอะในการต่อขึ้นไปจบสกอร์แล้วแมนยูมีปัญหาว่ายิงไม่ได้มา4นัดติดแล้ว
ครับ อือฮึ นั่นแหละครับผม
ปัญหาของกองหน้าแล้วคราวนี้กองกลางกับกองหน้าที่ไม่สามารถทำประตูได้
ครับผม
ก็ต้องมารอดูนัดนี้ว่าจะเป็นยังไง
อะฮะ
ทายผลเล่น
อืม
คิดว่าแมนยูเล่นในบ้านเจอวิลล่าก็ดีสุดน่าจะเสมออาจจะเสมอกันไป
ครับ
1-1 แต่ถ้าเลวร้ายก็คาบ้านคราวนี้ถ้าคาบ้านก็ต้องมารอดูต่อว่าเทนฮากจะไปไหมเพราะว่าเทนฮากตอนนี้บ่อนรับพนันที่อังกฤษเขาให้ขึ้นเต็งหนึ่งแล้ว
<chuckles> ครับ เอาละ ครับ
อาจจะอยู่ไม่ผ่านปีใหม่หรือเปล่า
น่าครับผม
นะครับอันนี้เป็นวิเคราะห์ก่อนเกมเดี๋ยวเรามารอดูกันพรีเมียร์ลีกนัด
ครับ
Boxing Day เนาะ
ได้เลยครับ
ว่าจะเป็นยังไงครับผม
อือฮึ ครับอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ
โอเคครับ EP นี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยเล่นหลังเกมแบบเหงาๆต่อหรือเปล่าไม่รู้เราสองคน
เฮ้ย ชนะสิต้องชนะ
นัดนี้กลับมาเล่นในบ้านทั้งคู่ละ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
EP ถัดไปครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ